ศาลอุทธรณ์สั่งจำคุกน้ำอุ่นคดีลัลลาเบล แปด ปี วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อเวลา สิบ นาฬิกา ที่ศาลอาญาธนบุรี ถนนเอกชัย ศาลนัดอ่านคำพิพากษาคดีพริตตี้สาวลาลาเบลเสียชีวิต หมายเลขดำที่พนักงานอัยการสำนักงานคดีอาญาธนบุรี สอง เป็นโจทก์และมารดาของนางสาวทิติมาหรือลาลาเบลผู้ตายเป็นโจทก์ร่วม ยื่นฟ้องนายรัชเดชหรือน้ำอุ่นวงทบุตร อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี อาชีพพริตตี้บอย จำเลยที่ หนึ่ง นายชัยพลหรือคิวพันนา อายุ สามสิบ ปี ภูมิลำเนาบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี เจ้าของงานปาร์ตี้บ้านบางบัวทองจำเลยที่ สอง และจำเลยที่ สามถึงหก ค่ะ โจทก์ระบุฟ้องพฤติการว่าเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำเลยทั้ง หก คน สมคบกันตั้งแต่ ห้า คนขึ้นไป โดยรู้เห็นเป็นใจและตกลงกัน เพื่อให้มีงานเลี้ยงโดยมีการดื่มสุราหรืองานปาร์ตี้ ที่บ้านพักหมู่บ้านพฤกษา สาม ริมคลอง สาม หมู่ ห้า ตำบลบางคูรัฐ อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี แล้วจ้างนางสาวทิติมาหรือลาลาเบลอายุ ยี่สิบหก ปีผู้ตายให้มาเป็นพริตตี้ชงเหล้าร่วมเต้นรำและร่วมดื่มสุรา โดยจำเลยทั้ง หก ค่ะมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นางสาวทิติมาดื่มสุราจนเมาและอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้จนถึงแก่ความตาย ทั้งนี้จำเลยทั้ง หก คนให้การปฏิเสธ โดยศาลอาญาธนบุรีเห็นว่าจำเลยที่ หนึ่ง กระทำต่อเนื่องเชื่อมโยงในวาระเดียวกัน โดยมีเจตนาเพื่อกระทำอนาจารและล่วงละเมิดในทางเพศผู้ตาย จึงเป็นการกระทำกรรมเดียวเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบท จึงลงโทษฐานหน่วงเหนี่ยวกักขังผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย ซึ่งมีโทษหนักสุดจำคุก แปด ปีค่ะ ส่วนจำเลยที่ สองถึงหก เป็นผู้สนับสนุนให้นายรัชเดชหรือน้ำอุ่นจำเลยที่ หนึ่ง กระทำความผิดดังกล่าว ให้จำคุกคนละ ห้า ปี สี่ เดือน และให้จำเลยทั้ง หก ร่วมกันชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่มารดาผู้ตาย โจทก์ร่วมจำนวน เจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบ บาทด้วย ก่อนจำเลยทั้งหมดยื่นอุทธรณ์ อย่างไรก็ตามศาลอุทธรณ์ตรวจสำนวนประชุมปรึกษาหารือกันแล้วเห็นว่าการกระทำของจำเลยที่ หนึ่งถึงสี่ เป็นความผิดจริงตามฟ้อง ส่วนอุทธรณ์จำเลยที่ ห้าถึงหก อ้างว่าไม่มีส่วนรู้เห็นและฟังขึ้น จึงพิพากษาจำคุกจำเลยที่ หนึ่งถึงสี่ ตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น ส่วนจำเลยที่ ห้าถึงหก ยกฟ้องค่ะ